แบบ แบบของตัวเอง อุ้ยดาวสอง ก็พอดีไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะงงนะงงนะตอนนี้ คือมันติดสองนะทุกคน ทุกคน ไม่เอา งง งง ไม่ได้หรอ อะไรไม่ได้หรอ ก็เอาละฮะก็กราบสวัสดีที่โซนกลางชอมท่านเลย นะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปลง เป็นไข้อะ โอเคถึงกูจะเป็นไข้กูทำคลิปไม่ออกก็ใน เราจะทำนะครับคือรหัสหลักของผมที่ผมเอาไป ไม่รู้เหมือนกันนะ เขียนแบบ รหัสแบบ แบบ แบบของตัวเอง อุ้ยดาวสอง ก็พอดีไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะงงนะงงนะตอนนี้ คือมันติดสองนะทุกคน
Get over here!
ทุกคน
Gay!
งง งง ไม่ได้หรอ
Quad!
อะไรไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ แบบเดินผมแล้วผมไปที นัดเดียวอะครับ คือซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับรหัสนี้ไม่มี skin สองขวบ และก็ไม่มีเอิมคือรหัสนี้มันไม่โหดนะครับคือแบบ นั่นแหละนะครับ รหัสรอง ไม่ใช่รหัสหลัก เออมันก็เหมือนรหัสหลักอะผมแบบได้ แบบเราไม่อะไรแทน รหัส คือพูดง่ายๆนะเอารหัสนี้สร้างแคนแต่รหัส โหดอะไม่ได้ไม่ได้เอาสร้างแคนนั่นไม่มี skin ice wall ด้วย จนปลา
Got a bad feeling about this.
คือผมไม่ได้เติมนะ skin ไอวง ice wall เนี่ย นี่กูพูดเรื่องจริงเลยนะทุกคน ไม่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ไม่ตาย ตอนนี้ผมขอปั๊มยานะครับ ไม่มีหรอก
First blood.
เฮ้ย นี่เพื่อนเรา อ่ามันเรียบร้อยไปแล้วนะ ก็แบบบอกเลยผมผมแบบไม่ได้เก็บสักทีอะครับ เพื่อนผมเก็บ คนนี้เก็บผมโหดนะครับโทษทีนะ คือแบบมันเป็นความบังเอิญไง เอาละทุกคนก็ใครแบบอยากจะเข้าแข่งผมก็เชิญนะครับเชิญกันมานะน้องๆน้องๆวันนี้พี่ก็จะมายังนี่จะปาดเยอะนะครับ เชียร์ ช่วงนี้เสียงแหบนิดนึงนะครับพอดีไม่มีเสียงนะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โห มา
Hey, what happened?
แน่นอน
Nope. You suck! Get over here! Gay!
เราต้องอัดตัวอย่างเดียวนะ ถ้าถ้าถ้าอัดหัวนี่ผม แต่ว่า อ๋อทำไมมันชุบเราหรอเพื่อน ชุบเราดิ
Double kill. Quad!
เออ ต้องมีน้ำใจหน่อยนะ มันตายแล้วหรอเพื่อน เอาดีนะ มันตายแล้วนะ มันตายแล้วนะ ถ้ามันยังไม่ตายนี่กูชิปช่วยเลย ช่วยใช้ช่องชวง ช่องชวงอ่ะทุกคนผมได้ช่องชวง ช่องชวงช่องบอกเดี๋ยวผมจะได้ช่องชวงช่องบอก ดูจีนะผมจะเล่นช่องชวงช่องดอกนะครับทุกคน ผมจะเล่นคองชวง คองชวงช่องดอก อุ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพระเอกไม่
Triple kill.
ก็ไปไม่ได้ไปช่วยก็แบบชนะเฉยนะครับ ที่ผมเล่นโหดทุกคนแต่ชื่อแม่งไม่
About this.
แบบบอกให้เปลี่ยนชื่อแบบเหมือนแคนเดียวกันไม่เปลี่ยนสักคนเลย ก็ก็ไม่เป็นไรอะครับ พอดีแบบเขาอาจจะคิดแบบว่าชื่อแบบโหดได้ นะ เอานะทุกคนนะเราก็จะวิ่งไปที่เออตรงทางโน้นนะทุกคนนะเราก็จะไปฆ่าเขานะว่าเราจะชนะหรือจะแพ้นะทุกคนนะ เอาละนะทุกคนนะเราก็จะทำการบุกเลยนะทุกคนนะ เราก็จะบุกขึ้นมาแล้วก็เอาคุณคิดว่ามึงจะบุกมากับกู แท้ๆเขาลงเออลงไปข้างล่างแบบไปนี่นะจ๊ะทุกคนนะ ก็แบบไปแบบ แบบ ไปอ้อนนะนะทุกคนนะ อ่าแล้วมันเป็นไหนกันหมดแล้วนะทุกคนนะ เอาทุกคนนะมันไปไหนกันหมดแล้วนะทุกคนนะ มันมันโยนระเบิดไปใส่เพื่อนผมแล้วนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วนะ ทุกคนนะ เอาแล้วนะทุกคนนะ นี้ผมต้องแบบ เอาละจังหวะนี้ผมแบบ เอาแล้วนะทุกคนนะต้องโอ้โหมาเต็มที่เลยเนี่ย หล่นมาก คุณลุ้นมากแล้วนะทุกคนนะเออทุกคนนะ จังหวะนี้ทุกคนลุ้นเลยนะเมื่อกี้นี้ทุกคนนะ
Get over here!
เอาเลยนะทุกคนนะเพื่อนเราได้เจ็บไปสองตัวแล้วนะทุกคนนะมันจะลงมาชุบ มันก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะมันก็ขึ้นมาแล้วมันยังไม่เห็นเพื่อนผมนะ เออมันเห็นแล้วแต่ยิงไม่โดนนะทุกคนนะ มันก็แบบเออ เพื่อนผมก็แบบโหดกว่านะทุกคนนะ หน้าทุกคนนะมัน มันยิงไปแล้วนะทุกคนนะข้างหลังเพื่อนเออเดี๋ยวครับโอ้โหชนะครับบอกแล้วเพื่อนผมมันโหดนะทุกคนนะ เอาแล้วนะก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือไม่ดีก็กดแชร์ ตามผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะทำคลิปลงแบบนี้อีก นะครับ โอเคครับ ไป